ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมารู้จักกับตู้เก็บสิ่งส่งตรวจความดันบวก และตู้เก็บสิ่งส่งตรวจความดันลบนะคะ ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.มอบให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศกว่า 200 ตู้ ซึ่งทีมแพทย์นะคะมั่นใจอุปกรณ์นวัตกรรมทางการแพทย์ที่กฟผ.ผลิตขึ้น ช่วยเสริมการทำงานเพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 ค่ะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.มอบตู้เก็บสิ่งส่งตรวจความดันบวกและความดันลบและเครื่องกดเจลแบบเหยียบ ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ที่กฟผ.พัฒนาขึ้นเพื่อสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ใช้ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชนเมธ เตชะแสนสิริรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นผู้รับมอบตู้เก็บสิ่งส่งตรวจความดันลบที่กฟผ.พัฒนาขึ้นมีลักษณะเป็นตู้สี่เหลี่ยมทรงสูงกว้าง 1 เมตร ยาว 1 เมตร และสูง 2 เมตร ผลิตจากแผ่นอะคริลิกใสหนา 6 มิลลิเมตร โดยภายในตู้มีช่องสำหรับสอดมือซึ่งปิดผนึกอย่างมิดชิดเพื่อใช้เก็บสารคัดหลั่งของผู้ป่วย ตู้เก็บสิ่งส่งตรวจความดันลบผู้ป่วยจะอยู่ภายในตู้เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสจากผู้ป่วยแพร่กระจายออกมาในอากาศโดยมีชุดควบคุมแรงดันอากาศทำหน้าที่ดูดอากาศผ่านชุดกรองฆ่าเชื้อและฆ่าเชื้อด้วยรังสี UVC เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนปล่อยอากาศออกสู่ภายนอกจึงช่วยลดความเสี่ยงของบุคลากรทางการแพทย์ในการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วยและจำกัดพื้นที่การฟุ้งกระจายสารคัดหลั่งของผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี
ช่วงต้นเนี่ยตอนที่โรคกำลังระบาดเนี่ย การวินิจฉัยเราต้องใช้น้ำในช่องจมูกนะครับกับในช่องคอนะในการตรวจ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาใช้ สำลีนะฮะไปแยงใส่เนี่ยมันจะกระตุ้นให้เราไอหรือจามก็โอกาสที่มีการแพร่เชื้อสูงคราวนี้ทำยังไงบุคลากรหรือคนใกล้เคียงจะปลอดภัยผมว่านวัตกรรมห้องความดันลบเนี่ยช่วยอย่างไรก็คือว่าคนทำก็ปลอดภัย เพราะว่าไม่มีการสัมผัสกันโดยตรงคนอื่นๆที่อยู่รอบข้างก็จะปลอดภัยเพราะว่าห้องตรงนี้ถูกออกแบบนะฮะในการที่จะดูดไอละอองในห้องที่คนไข้อยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็ผ่านเข้าไปในระบบฆ่าเชื้อแล้วก็กรองก่อนที่จะลมนั้นจะออกไปนอกห้อง
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีบอกว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่กฟผ.มอบให้จะเป็นประโยชน์มาก
ตอนนี้โควิดก็ทุเลาแล้วแต่นวัตกรรมนี้ยังใช้งานได้อยู่ในหลายกรณีที่คนไข้บางกลุ่มที่เราต้องผ่าตัดดมยาสลบหรือจะต้องส่องกล้องช่องปากและคอซึ่งถ้ามีเชื้ออยู่เนี่ย มันก็อาจจะกระจายไปคนอื่นได้ คราวนี้ตอนนี้ไม่มีใครแน่ใจได้หมดว่า คนปกติดีๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ติดโรคแต่ไม่มีอาการ เพราะฉะนั้นตู้อันนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ New Normal เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะชีวิตการทำมาหากิน New Normal ทางการแพทย์ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตู้อันนี้ฮะ มาใช้ประกอบในการดูแลผู้ป่วย ทำให้ความปลอดภัยแก่คนไข้รายต่อๆมา ขณะเดียวกันบุคลากรการแพทย์ก็ทำงานได้โดยสบายใจขึ้น 6 เดือนถึง 1 ปีข้างหน้าเนี่ยตู้ความดันลบเนี่ยคงต้องอยู่กับสถานพยาบาล ที่จะใช้เพียงแต่ว่าจะใช้กับคนไข้ประเภทไหนเนี่ยคงแล้วแต่บริบท
ท่านผู้ชมคะที่ผ่านมากฟผ.ได้มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล 112 แห่งทั่วประเทศ สิ่งที่มอบให้คือ ตู้เก็บสิ่งส่งตรวจความดันบวก 62 เครื่อง ตู้เก็บสิ่งส่งตรวจความดันลบ 140 เครื่อง เสากดเจลอนามัยแบบเท้าเหยียบ 400 เครื่องค่ะ